สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆคิดถึงชาวมอนสตีสในช่องนี้ทุกคนเลย หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะคะ วันนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนแบบสั้นๆ งั้นเรามาเข้าข่าวกันเลยเมื่อคืนนี้ YG Announcement ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับมินิอัลบั้มใหม่ของ Baby Monster โดยรายละเอียดมีดังนี้ค่ะ พ่อหยางได้แจ้งเลื่อนวันปล่อยมินิอัลบั้มนะคะ จากวันที่ 1 ตุลาคมไปเป็นวันที่ 10 ตุลาคม เนื่องจากวันหยุดยาวของเกาหลี หรือวันชูซอกนั่นเอง โดยในมินิอัลบั้มนี้จะมีทั้งหมด 4 เพลง และจะเป็นเพลงใหม่ทั้งหมด เพลงที่ 1 เพลง title มีชื่อว่า We Go Up เพลงที่ 2 Psycho เพลงที่ 3 Super Duper Love เพลงที่ 4 Wild และตอนนี้เบมอนได้มีการถ่ายรายการ BAEMON House แล้ว จะเป็นการที่ member ทุกคนมาอยู่ร่วมกันในบ้านหลังใหญ่ค่ะ ซึ่งจะเริ่มออกอากาศในเดือนกันยายนนี้ โดยรูปแบบรายการก็น่าจะคล้ายๆกับ Blackpink House แหละนะคะอ่ะยังไงพวกเราก็รอติดตามกันได้เลยว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเจ้าเจ็ดปีศาจจะเป็นยังไงกันนะ และที่สำคัญแอดหวังว่าเจ้ารามีจะต้องอยู่ในรายการนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายพ่ออย่างก็ทิ้งท้ายว่าในส่วนของอัลบั้มของ Blackpink นั้นอย่างช้าก็คงไม่เกินเดือนพฤศจิกายนที่สี่สาว Blackpink จะปล่อยอัลบั้มออกมา โดยตอนนี้นั้น member และโปรดิวเซอร์กำลังเตรียมงานกันอย่างหนักเลยค่ะ อาจจะเป็นอย่างไรพวกเราก็ต้องติดตามทั้งเบมอนและ Blackpink เลยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ มาช้าแต่มาแน่ แล้วเจอกันนะคะ มนตรีมีความสุขกันมากๆค่ะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.